คุณผู้ชมครับเจ้าชายทินกรที่สูญเสียความทรงจำอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าความทรงจำจะกลับคืนมาได้ยังไงต้องมีของวิเศษหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นความทรงจำยังไม่กลับมาซึ่งก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดไปเจอกับพ่อของเขาคือพระทศราชาจะจำกันได้ยังไงล่ะในเมื่อตอนนี้ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนะครับแต่นินสังเกตเห็นอย่างหนึ่งซึ่งนินคิดว่าของสิ่งเนี้ยจะทำให้พระทศราชาจำได้ว่านี่คือเจ้าชายทินกรลูกชายของเขาฉะนั้นวันนี้นินขอสรุปเป็นสี่ข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำของเจ้าชายทินกรหรือว่าผาเนี่ยและชวนดูละครภูผาผีคุ้มไปด้วยกันทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับสนุกมากจริงๆขอใช้คำว่าโคตรสนุกเลยดีกว่าและตอนนี้นะครับมาติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกละครกันสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ข้อหนึ่งนะครับสิ่งที่จะทำให้พระทศราชาจำได้ว่านี่คือลูกชายของเขาเจ้าชายทินกรก็คือสิ่งนี้ครับ แหวนทองหัวทับทิมวงนี้นินสังเกตเห็นนะครับว่าเจ้าชายทินกรเนี่ยใส่ตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่เมืองสุบรรณใส่ตลอดเวลาเลยจะนอนก็ใส่นะครับกระทั่งมีเหตุให้พลัดบ้านจากเมืองจากเหตุกบฏนะครับตอนที่หนีมาตกหน้าผาแล้วก็ผีช่วยแล้วไปอยู่ที่หุบเขาหมอกเนี่ยนะครับก็ยังเห็นว่าเขาใส่อยู่ตลอดอาจจะมีถอดบ้างครับแต่โดยมากเนี่ยจะใส่นะ แหวนวงนี้โดดเด่นมากซึ่งนินคิดว่าทางผู้ที่สร้างสรรค์ละครเรื่องนี้น่าจะหรืออาจจะเก็บประเด็นนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าโอ้ดินเห็นเขาใส่ตั้งแต่ที่เมืองสุบรรณยาวมาจนถึงตอนเนี้ย แล้วถ้าเกิดพอโตขึ้นนะครับ เมื่อต้องมีการพิสูจน์ว่าอ้าวนี่คือลูกชายเขาจริงหรือเปล่าแหวนวงนี้จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลย หรือถ้าเกิดไม่ได้มีการพิสูจน์นะครับเมื่อพระทศราชาเห็นมันต้องสะดุดตาต้องจำได้นะครับว่านี่คือเจ้าชายทินกร เอาแหวนมาจากไหนนินว่าสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงในส่วนนี้นะครับให้จำได้ไปที่ข้อสองครับพูดถึงเรื่องความทรงจำของเจ้าชายทินกรกันบ้างคือถ้าเกิดเขาจำได้ตอนเนี้ยเรื่องทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยเพราะว่าเขาได้ศึกษาจากตำรา ตำนานที่ถูกบันทึกไว้นะครับเกี่ยวกับพระขันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สมบัติมากมายรวมทั้งผีทั้งแปดตนซึ่งพ่อของเขาก็ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วด้วยนะครับแต่ณวันนี้ในเมื่อความทรงจำยังไม่กลับมาเนี่ยลิงเลยคิดว่า พระขันศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ น่าจะเป็นอาวุธวิเศษที่ทำให้ความทรงจำของเขาเนี่ยกลับคืนมาได้ครับคุณผู้ชมแล้วก็จะเห็นว่าโตขึ้นมาความทรงจำยังไม่กลับมาเพราะเมื่อเราดูจากจุดประสงค์ของการเดินทางออกจากหุบเขาหมอกนะครับตามที่เปิดเผยอยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวพอโตขึ้นมาเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผาเนี่ยเขาอยากจะตอบแทนผีทั้งแปดตนที่ช่วยชีวิตเขาแล้วก็เลี้ยงดูเขาโดยการเดินทางไปที่เมืองสุบรรณซึ่งเป็นเมืองเกิดของเขาเนี่ย เพื่ออะไรครับไปตามหาคนที่เป็นเจ้าของสมบัติและพระขานที่แท้จริงวิญญาณผีทั้งแปดตนจะได้ถูกปลดปล่อยแต่ถ้าเกิดเขาจำความได้เนี่ย การเดินทางไปเมืองสุบรรณจะไม่ใช่จุดประสงค์นี้ดินคิดว่าจะเป็นจุดประสงค์ที่ว่าไปพิสูจน์ตัวเองไปแสดงตัวไปทวงคืนแต่นี่คือการเดินทางเพื่อไปตามหาเจ้าของสมบัติแสดงว่าความทรงจำยังไม่กลับมาในเร็วๆนี้แล้วก็โตมาก็ยังไม่กลับมาง่ายๆแน่นอนครับนี่คือข้อสองนะพระขันครับน่าจะช่วยได้ข้อสามครับนี่คือถ้ามองแบบความเป็นละครไทยสไตล์เลยนะ เหตุที่ทำให้เจ้าชายธินกรสูญเสียความทรงจำเป็นเพราะว่าตกหน้าผา จมน้ำแล้วหัวไปกระแทกกับโขดหินที่อยู่ใต้น้ำนะครับจำอะไรไม่ได้เลยตื่นขึ้นมายังจำชื่อตัวเองไม่ได้เลยแล้วผีก็ตั้งชื่อให้ชื่อว่าผานะครับทีนี้ถ้าเกิดจะจำอะไรขึ้นมาได้อีกอ่ะก็อาจจะต้องสะดุดหรือไปกระแทกไปกระทบกับอะไรนี่คือไทยสไตล์ที่จากที่เราเคยเห็นในละครเรื่องต่างๆก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับและข้อสุดท้ายครับคุณผู้ชมผีทั้งแปดตนมีพลังมีความเชี่ยวชาญแต่ละด้านซึ่งที่น่าสนใจดินตื่นตาตื่นใจมากก็เป็นไปได้นะครับว่าพลังวิเศษของผีแต่ละตนหรือว่าทั้งแปดตนอาจจะรวมกันและช่วยทำบางสิ่งบางอย่างให้ผาเนี่ยมีความทรงจำที่กลับมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากที่ผีบัวเขาเจอกับผาขณะเขาจับมือ เขายังมองไม่เห็นความทรงจำตรงนี้เลยเพราะเขาบอกว่าเนี่ยผาสูญเสียความทรงจำมองไม่เห็นว่านี่คือเจ้าชายธินกรแห่งเมืองสุบรรณนะคุณผู้ชม ฉะนั้นก็ชวนติดตามไปด้วยกันนะครับนี่เป็นสี่ข้อที่ดินมองเห็นกับการดูสี่ตอนที่ผ่านมาและสัปดาห์นี้ก็จะเป็นตอนที่สี่ถึงตอนที่แปดแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นคุยกันใต้คลิปนะครับมองเห็นเหมือนดินหรือเปล่าหรือว่ามองเห็นต่างก็มาแลกเปลี่ยนคุยกันและดินชวนดูเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวดินแนวนี้ดินชอบเลยนะฮะพวกมีแสงสีปล่อยพลังมีอาวุธวิเศษต่างๆนี่โอ้โหโดนใจมากๆเลยแล้วจากที่ดูนะครับดินรู้สึกว่าเขานำเสนอได้ตื่นตาตื่นใจดูแปลกใหม่มีอะไรให้ให้เราได้ลุ้นและอยากผจญภัยไปกับเจ้าชายตัวน้อยจริงๆนะครับเรื่องวุ่นๆของเจ้าชายแห่งเมืองสุบรรณครับคุณผู้ชมนะชวนดูไปด้วยกันครับทุกคืนวันจันทร์ค่ำค่ำวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มตรงช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังได้ในเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของช่องวันนะครับตามช่องทางที่ดินขึ้นด้านล่างวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเข้ามาแสดงความคิดเห็นคุยกันดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ